สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดปลาบางแสนนะครับเขาเขียนไว้นะตลาดปลาบางแสนแหล่งรวมอาหารทะเลนะครับแต่ว่าดูจากบรรยากาศเนี่ยเป็นญี่ปุ่นเลยนะครับมีสถานีรถไฟมีดอกซากุระนะครับมีตู้มีประดับตกแต่งอะไรเนี่ยเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะขนาดป้ายนะครับฟอนต์เนี่ยก็เป็นของเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับโอ้โห เหมือนมาอยู่อีกเมืองนึงนะเหมือนเข้ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ทีนี้ที่นี้นะครับเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ ผู้คนเนี่ยก็จะเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องนะครับคนก็เลยเยอะนิดนึงนะครับเพื่อนก็ได้เห็นบรรยากาศว่าคนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปทุกจุดเลยนะครับให้เพื่อนๆก็สามารถถ่ายตามดูกันได้เลยครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับนี่เป็นเหมือนสถานีรถไฟนะครับแต่ว่าไม่ทะลุลงใต้ดินนะเป็นเหมือนสถานีรถไฟใต้ดินนะครับแล้วก็มีข้างนอกแบบนี้นะครับนี่ เราก็เข้าไปถ่ายรูปไปเช็คอินนะครับเนี่ยแอบเนียนๆเหมือนไปญี่ปุ่นได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะมีสถานีเหมือนสถานีรถไฟไม้ๆนะครับเขาก็ถ่ายรูปเช็คอินกันเต็มเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ บรรยากาศน่ามาถ่ายรูปเลยนะครับ <laughs> ถ้ามากลางวันคนน่าจะน้อยกว่านี้นะครับถ้าใครอยากถ่ายรูปนะแต่ว่ามันก็จะร้อนนะแต่ตอนนี้อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นๆเลยนะครับเนี่ยก็จะมีร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินทัวร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะของคงของกินก็เยอะมากเลยนะครับ อ่า คนเขาก็นั่งซื้ออะไรนะครับของก็มากินนะครับก็ เยอะนะของกินแบบว่าใครที่ชอบแบบว่าของกินเนี่ยมาตลาดเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ มีหลายอย่างเลยนะนี่ โอ้โหทาโกยากินะครับน้ำลำไยเออ มีขนมอะไรนะขนมปลาด้วยนะ นะครับ เครปเออ เนี่ยเราซื้อมานะครับเราก็มานั่งทานได้ที่ตรงโต๊ะอะไรต่างๆนะเขาก็มีโต๊ะให้นั่งนะครับนั่งรอนั่งทานนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาก็เป็นครอบครัวไม่ต้องกลัวครับมีที่นั่งเยอะ ข้างในก็มีที่นั่งอีกนะครับตัวนี้เป็นร้านเบียร์นะครับ นี่มีเยอะมากเลยมีร้านยำด้วยเออ นะครับ แล้วก็นะครับเดินเข้าไปนะผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปทุกซอยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่เสียงอ่ะมันดังมากเลยนะไม่รู้เสียงจะเข้าไมค์ไปยังไงนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงที่จะบรรยายไปด้วยนะครับ นี่มีร้านนะครับ เหมือนหมึกย่างนะหมึกย่าง นะครับ ร้านน้ำหมึกย่างนะโอ้โหหมุนหมุนหมุน น่ากินมากเลย โอ้ซูชิเหรอซูชิ ซูชิเยอะมาก อืม ขากลับนี้ต้องมาจัดแล้วนะครับซูชิก้อนใหญ่มาก โอ้เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> ไป มีซูชิมีที่ให้นั่งด้วยนะข้างในนะครับร้านซูชินะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะครับ เอาไปกันต่อนะครับ อ่า ร้านอาหารตามสั่งด้วยนะเออใครอยากชอบตามสั่งนะครับ โอ้โหซี่โครงหมูนะครับซี่โครงหมู ซี่โครงหมูชิ้นใหญ่ๆเลยน่ากินมาก โอ้ ซี่โครงหมูชิ้นใหญ่น่ากินมากนะครับ อ่ามีตู้กระชับปองด้วยอ้าวทำมาหยอดได้เลยนะครับ ส่วนของเล่นเด็กๆนะครับ มา ดูสิไปไปซอยนี้ต่อ ไป ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ ซอยนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ อืม โอ้มีร้านปลาหมึกด้วยนะปลาหมึกเยอะมากเลยนะ โอ้ น้ำมะพร้าวนะครับ อ่ะเพื่อนๆก็ดูไปด้วยนะ พาเพื่อนๆเดินไปนะเดินทัวร์ไปเลยโอ้โหน่ากินมากนะครับ เออเกี๊ยวด้วยโอ้โหร้านนี้น่ากินมาก ต้องไปจัดนะเนี่ย นี่อะไรเดี๋ยว แซลมอน อันนี้มีแซลมอนด้วยโอ้โหกินสดได้ด้วยนะครับมีน้ำจงน้ำจิ้มให้ด้วย โอ้ กุ้งโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อ กุ้งพี่เขาตัวใหญ่มาก อ่ามีปูด้วยนะปูสดๆเลยนะครับนี่ปูตัวเป็นๆเลยนะ แกะกันนะครับแม่ค้าแกะกันตัวเป็นๆเลยนะซีฟู้ดตรงนี้นะครับโอ้โหหอย นะครับไม่ต้องไปอ่างศิลาเลยครับอยู่ตรงนี้ก็มีนะเนี่ยย่างให้สดๆเลยนะครับเราสามารถกินได้ที่นี่เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเที่ยวมานั้นเหนื่อยใช่ไหมแล้วก็ให้เขาย่างให้เลยนะครับแล้วก็ไปนั่งกินนั่งอะไรได้เลยเพราะว่าที่นั่งเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ลานจอดรถเนี่ยผมเข้าไปเนี่ยนะครับลานจอดรถเนี่ยเสียค่าจอดรถห้าสิบบาทนะผมไม่แน่ใจว่าจะมีลานใหญ่อีกนะแต่คิดว่าน่าจะเสียห้าสิบบาทเท่ากันนะครับเพื่อนๆก็เตรียมเงินสดมาด้วยนะครับ อ่าเข้ามาฝั่งนี้นะเป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็ มีร้านนะครับที่เป็นทอดๆอะไรต่างๆนะโอ้ไส้กรอกครับ เพื่อนดูไส้กรอกนะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้โหของกินเยอะมาก มาเราก็มากลับมาโซนของสดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าซอยมันก็ทะลุทะลุกันนะครับ นี่ร้านนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้ หอยนะครับ ของสดโอ้โห มีกุ้งมังกรด้วยนะเพื่อนๆนี่นะครับตัวละเก้าร้อยห้าสิบนะครับนี่มีหมึกแกะแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมึกย่างนะ หมึกย่างน่ากินมากเลยนะครับ อ่ะ ไปครับ ก็คือตอนนี้ก็คือจะสุดทั้งหมดในตลาดปลาที่เป็นฝั่งขวามือที่เราเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราผมจะพาไปฝั่งซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับ เนี่ยเราก็มาทะลุถนนที่เราเข้ามานะครับแล้วตรงนี้ฝั่งซ้ายมือตรงนี้คนเขาก็จะเช็คอินนะครับ เขาบอกว่า ตรงนี้เป็นป้ายไฟเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงนะ คารินทาวน์อ่าเมืองอ่าไม่ใช่คารินคิรินทาวน์อ่าก็เป็นเมืองคิรินนะครับเราก็เข้าไปดูนะครับนี่ เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูซอยแรกกันเลยดีกว่านะ ว่ามีอะไรนะครับคิรินทาวน์นะ โอ้เข้ามาในคิรินทาวน์ก็ สวยๆแบบนี้เลย โอ้โห นะครับ บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลย โอ้โห เยอะมากเลยนะครับของกินแบบ เพียบนะครับเพื่อนๆเข้ามานี่ไม่ผิดหวังแน่เลยไม่รู้จะซื้อร้านไหนดีเพื่อนๆก็เล็งๆเอาที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยดูแล้วกันนะครับร้านไหนคนเยอะก็เล็งเข้าร้านนั้นนะครับเหมือนตรงนี้นะครับเนอะ ราเมนโอ้โหคนเยอะมาก นะครับเดี๋ยวพาเดินทัวร์ครับพาเดินทัวร์ อ่ามีร้านไอติมด้วย โอเค โอ้โหเยอะมากเลยนะครับนี่ นะครับมี กรรเชียงปูผัดผงกะหรี่โอ้โห นี่ทำทำสดๆกันเลยนะครับ โอ้มุมนี้สวย อ่า หมึกสด หมึกซาซิมิ นะครับ โอ้นี่อะไรเอ่ย บรรยากาศก็มีประมาณนี้นะครับมีดนตรีสดด้วยนะ อ่า มีดนตรีสดด้วยนะครับ โอ้ ของกินเยอะมาก อ่ะเรามาซอยนี้กันดีกว่านะครับ มา ของกินก็จะประมาณนี้ อ้าว เจอกันแล้ว รออะไรคะ เด็กๆรออะไร
รอยติมผัด
รอไอติมผัดเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูใช่ไหมเขาผัดกันยังไงบ้างใช่ไหมเดี๋ยวถึงใกล้ถึงคิวแล้วยัง
บ้านเราเดินก็
ยังใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบนึง โอ้แตงโมสมูทตี้ โอเคซอยนี้จะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เข้ามานะโอ้ โอ้ คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับการจราจรก็จะติดนิดนึง โอ้ อ่ะเราก็กลับมาทะลุที่ลานดนตรีสดอีกแล้วนะครับ อ่าครบรอบแล้วนะครับ
คิวยาวมาก
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอครับ อันนี้คือเรามาซื้อไอติมผัดนะน้องๆแบบว่า
ไม่ค่ะคนละร้าน
เอาคนละร้านเอาคนละร้านเหรอ อันนี้ร้านอะไรอ่ะเอาร้านปลาหมึกอ๋อเราซื้อปลาหมึก อ้าวใครบอกซื้อไอติมผัก
เอาไหมคะ
อ่าอันนี้คืออะไรคะ
นี่คืออะไรคะ
ข้าวโพดชีสค่ะ
เหรอข้าวโพดชีสเหรอครับโอ้โหชีสยืดมากเลยครับ โอ้โหโอ้โหชีสยืดมากเลย อร่อยไหมครับ อร่อยมากไหมครับ โอ้โห <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านนะครับร้านอะไรนั่น
ไอติมผัด
ร้านไอติมผัดนี่เรากำลังรอไอติมผัดใช่ไหมใครสั่งไอติมผัด พี่วาเหรอ อ๋อพี่วากับน้องเลยโอเค อันนี้ตั้งใจมากินไอติมผัดร้านนี้เลยนะครับ <laughs> น้องๆเรามาสั่งน้ำกันนะครับวันนี้แก้วของเรานะ โอ้ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับน้อง โอ้โหครีม <laughs> ครีมเยอะมาก สุดยอดไปเลย โอ้โหนี่ถูกใจเด็กๆเลยนะเนี่ย อ่ะพี่เขาเป่าครีมอีกโอ้โห
สูงไม่พอ สูงไม่พอ โอ
โอ้โหใหญ่มากเลย
้ ว้าว
อันนี้แก้วเราใช่ไหม โอ้โห โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้คือน้ำชื่ออะไรนะน้ำนั้นอะไรนะ ชาวิปสูงเออเนี่ยชาวิปสูง สูงมาก อยู่นี่นะฮะ เออ อ่ะลองชิมดูเด็กๆลองชิมดู โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
เป็นไงคะ
ไอติมก็ได้แล้วนะ
น้ำก็นี่ไง เดี๋ยวกินวิปก่อน
อ่ะป้ายโอ้ชาวิปสูงก็ได้แล้วเดี๋ยวไปดูไอติมไอติมเราก็ได้แล้วไปลงไปลงเลย เอาเรียบร้อยแล้ว เป็นไงวะ โอ้ได้แล้ว ไป อ่าโอเคครับตอนนี้ก็น่าจะครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอออกไปตรงที่คนน้อยๆหน่อยไม่อึกกระทึกแล้วกันเออพูดใส่ไมค์เนี่ยไม่แทบไม่ได้ยินเลยนะครับเสียงแบบ เสียงแบบอึกกระทึกมากเลยนะครับ โอเค นะออกมาข้างนอกแล้วนะครับอันนี้บรรยากาศรอบๆนอกก็จะประมาณนี้นะครับเออ ประมาณนี้นะครับ ผมจะสรุปให้เพื่อนฟังอย่างนี้นะครับ ก็คือตลาดปลานะครับ ตลาดปลาบางแสนนะครับ ก็เป็นตลาดที่แบบว่ามีของกินเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเน้นของที่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่แบบ คล้ายๆซีฟู้ดนะเท่าที่ผมดูมานะครับ แล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีพวกแบบอาหารตาม ก็จะมีอาหารตามสั่งบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆ แต่ว่า จุด โอ้เสียงดังมากเลย <laughs> ก็จะมีอาหารแบบตามสั่งบ้างนะครับ คนส่วนใหญ่เขาก็มาเช็คอินนะครับ มาเช็คอินกินข้าวกินขนมอะไรกันนะครับ อ่า แล้วก็มาถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปเป็นส่วนใหญ่นะครับ น่ามาเดินนะครับ ถ้าใครที่แบบเป็นสายถ่ายรูปนะครับ หรือว่าสายกินเนี่ยมาได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ของกินเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าต้องเสียตังค์นิดนึงนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปออกมาเนี่ยผมมั่นใจว่าถ่ายรูปได้สวยแน่นอนครับ หากใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนนั้นก็เพื่อนๆฝากติดตามไปด้วยเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ